เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Identity V แล้ววันนี้ก็ได้มี skin ใหม่เข้ามานะนั่นก็คือ skin ที่ collab จากเกมที่มีชื่อว่า IB ซึ่งผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่ามันคือเกมประเภทไหนแต่น่าจะเป็นเกมแนวสยองขวัญแน่นอนแหละแล้วก็นี่คือตัวละคร The Ripper ที่ skin collab มีชื่อว่า Garry นั่นเองนะจุดเด่นของ skin นี้ที่ผมชอบเนี่ยนั่นก็คือลายเส้นที่มันเหมือนอนิเมะเหมือนการ์ตูนนั่นเองนะดูจากตรงนี้แล้วแบบว่ามันเท่มากๆเลยผมก็ชอบ skin อะไรแนวนี้อยู่แล้วด้วยโดย3 skin เนี่ยสามารถเลือกฟรีได้นะโดยเล่นให้ครบ25เกมมั้งหรือ24เกมเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วก็สามารถเลือก1ใน3 skin นี้ได้ไปแบบฟรีๆเลยซึ่งวันนี้ผมก็ได้ซื้อ skin ของ The Ripper มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม มาครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมู่บ้านริมทะเลสาบโอ้โหด่านนี้นี่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดินมาก็หาคนก่อนดู skin เท่ๆอุ้ยมัน โอ้โหนี่แบบว่าความรู้สึกครั้งแรกที่ได้เล่น มันก็จะหล่อเท่ปุยมุ้ยอะ ย่องเหรอ อ๋อถ้ารู้อ้าวหมอเปรี้ยวไง กดผิด แล้วง้างมาแล้วด้วยเมื่อกี้มือไปโดนครับไม่เป็นไร ก็หน้าต่างมาก่อนหรือเปล่า หมออย่าห้าว โอ้กว่าเราจะโดด มันก็โดนดิลายเนี่ย เรียบร้อยครับมา ลากคอมาก่อน โอ้โหมันไม่ได้ลากคอเลยมันลากขา <laughs> เรียบร้อย สองเครื่องดัง แล้วก็เสร็จไปแล้วเครื่องนึงครับจังหวะนี้ ตกเป็นสองแล้วเขาขายยับเลยว่ะ เขาเล่นแบบเอาจริงเกิน อยู่ข้างหน้าผมครับ เป็น ฉี่หรือเปล่า อุ้ย เอาเลย อุ้ย แล้วผมไม่เจ็บ จะมาฮิวอะไรตรงนี้เบบี ก็มาดิเซ่ baby ผมไม่กลัวอยู่แล้วมาดิจะช็อกเลยปะล่ะ เอาดิเอาดิเราก็ reflex วัยรุ่นอยู่ จะมาทำอะไรอย่างงี้มันก็ยากหน่อยบ้างน่าจะดึงฉีทันนะผมว่า แต่เรารีบวิ่งไปดีกว่า ดึงทันจริงล้มต่อเลยละกัน เครื่องตรงซ้ายนั้นแบบว่าสั่นครับโอเค มันนี่เลยมันนี่เลย ห้าวเกินไปละ หมอไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ผมไม่ได้มองด้วย ตอนนี้เครื่องกำลังติดครับแบบว่า เจอคือแบบหาเรื่องไง แล้วหมออยากโดน แล้วไม่ได้ติดเช็ดเลือดนะ นึกว่าติดเช็ดเลือดครับเมื่อกี้ แล้วก็เลยช่วยไม่ทันไง แต่ทีนี้ไอ้คนที่อยู่ซ้ายบน เรียบร้อย เอามาแล้วเหรอ อ๋อเป็นช่างเครื่องกลครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อุ้มมาเลยแล้วก็ เดินฟาดแบบนั้นที่ยังอุ้มอยู่ <laughs> ไม่ติดจะเลือดไม่ติดจะเลือด โคตรโกง แล้วฟาดแบบบลูทูธไปก่อนแล้วก็รอหมอลุกเอง หมอลุกเองแน่ครับ โอ้แต่ว่าไป skin นี้ก็ ต่อให้เป็นระดับม่วงมันก็เป็นระดับม่วงที่แบบว่าเท่อะทุกคน เดี๋ยวผมจะรอเขาลุกเองนะผมไม่รีบผมไม่รีบเพิ่งจะ4 นาทีเองเกมแรกอะ อุ้มปูเขาลุกแน่ มันต้องลุกอะ ปล่อยมันลุกไปครับแล้วเราตามไป คือมันต้องลุกอยู่แล้ว เราแบบว่า เร่ง speed เขาต้องยืนฮีอยู่ตรงนี้แน่นอนครับไปไหนได้ไม่ไกลนะ แล้วเราก็ตีพลาด แล้วเราก็ตีเลย ต้อง trade นะ นี่ต้องตีหมอลมแล้ว ตีหมอลมก็จบ ง่ายๆสบายๆ โอเค ตอนนี้ก็เดินหาช่างเครื่องกลเลยที่วิ่งไปแถวๆนี้นะ เห็นรอยเท้าอันเดียวก็พอละ ยัดไม้เลยปะล่ะ เรียบร้อย ขอยัดคาบกุหลาบอ๋อมันผ้าเช็ดเลือดก็เปลี่ยนด้วยนี่หว่า โอ้โหโคตรเท่ตัวนี้ skin นี้แบบว่าหล่อจัด โอ้เสียงหลงเลย ก็เป็นเกมแรกที่ได้เล่น skin นี้นะก็ไม่อยากที่จะแบบว่าเปลี่ยน เกมอื่นมาลงแทนเลยเกมนี้ก็ถือว่า perfect play ดีครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมที่2กันต่อเลยดีกว่ามาครับผมเกมที่2ของเราได้เป็นด่านความทรงจำของลีโอโอโอเอ้ยเอ้า โอ้นิ้วลั่นไง อยากที่จะกดเล่นมากๆครับ สาวน้อย teleport ไปเกาะใครหรือเปล่าข้างหน้ามีคนครับ เจอเป็น อันแน่โดนลากคอเสื้ออีกแล้ว ปวดหัวเลย อันแน่ยืนแอคด้วยไม่ยอมฉีกนะ ไอ้นี่ไปเวติดแอคแล้วไง รู้ไหมว่าไอ้พวกแอคเนี่ยมันจบยังไง ฮะ โหติดเช็ดเลือดนะเมื่อกี้เราไม่ได้ปา skill จากระยะไกลนะ เอ้ย แล้วมันไม่จบ โอ้โหยืนแอครัวๆเลย หรือว่ามันเป็นเพราะ skill มันเหรอ อ้าว ไม่โดน ล้มละ อะไรเนี่ย <laughs> เครื่องหน้าเสร็จครับ เลี้ยวไปขวา ผมแค่มาไล่ที่เฉยไม่ต้องกลัวผมหรอก สาวน้อยช่วยซ่อมอยู่กับสไมลี่นะ ด้านหน้าซ่อมอีกหนึ่งแสดงว่าตรงนี้ครบแล้วดิ ด้านหน้าเหมือนจะวิ่งมาช่วยหรือเปล่าสไมลี่ต้องมาสาวน้อยลงเครื่องแล้ว โอเค ขอเฟส2ได้หรือไม่ เป็นสาวน้อยล้มแทนไม่ค่อยดีครับ มันดึงดูดผมอีกแล้ว ปิดประตูเลย เฮ้ย พอเป็น skin นี้ผมรู้สึกว่า hitbox มันสั้นแปลกๆเพราะมันแบบว่าเอามือถือไอ้นั่นไว้อะ ถือกุหลาบอะ มือมันดูสั้นอะ คิดไปเองหรือเปล่า อ๋อมีคนเฝ้าสุสานด้วยนะ ให้เขาช่วยเลยครับผม ยอมให้เขาช่วยดีกว่าแต่ก็ขอแผลด้วยก็ดี ได้แผลแล้ว ถือว่าตอนนี้ก็ได้อยู่นะ รูปเกมไม่แย่ครับ งา ไปแล้ว อันแน่ มีจรวดแต่ว่ามันติดกำแพงหรือเปล่าเพื่อน ตอนนี้เราจะเกมไปก่อนหนึ่งคนนะครับทางด้านของนักเขียนนิยาย สาวน้อยมันไม่เนียนลูก ถึงตัวหนูจะเล็กก็เถอะนะ ไม้หนึ่งครับลงไปเลย ผมว่าสไมลี่น่าจะอยู่โซนเครื่องบนนู้นนะ ปาดจากระยะไกล นะผมตั้งใจอยู่แล้วจะลองเชิงดูแล้วกัน โอ้โห <laughs> คนมันเก่งอ่ะทำไงได้เห็นปะเฮ้ย โอ้เป็นไง ก็จะให้ผมเชิงมันก็เชิงได้แต่บอกว่าบางทีผมก็แบบ ไม่อยากที่จะแบบว่า สุ่มเสี่ยงด้วยแหละผมก็เลยเลือกให้เขาช่วยกันไปเลยจบๆ สไมลี่ลุกเองหรือเปล่า ยอมแล้วดิ เรียบร้อยครับเก็บ4ใน4นาทีเกมที่2เฮ้ย โอ้โหดไปน้องๆเจอผมเชิงนะอันนี้เสียเชิงผมหนักโอเค เดี๋ยวเราเข้าดูเกมที่3กันต่อเลยดีกว่าในเมื่อมันจบไวขนาดนี้มันก็ต้องมีแถมนะ ในบ้านใหญ่มีไง ให้มันพับเลยแผนเนี้ย โอเค ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะเมื่อกี้ ผมก็ไม่คุ้น skin ด้วย มาเป็นน่าจะเป็นนกฮูกหรือเปล่าหรือว่านักโทษอ่ะ นี่ไงอ๋อนกฮูกครับโอเค พับมา อันแน่ เรียกนกฮูกด้วย ไอ้นี่ถือว่าใจร้อนนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคเพิ่มไม้ก่อนแล้วกัน ระหว่างนี้ก็ ย้อล้อหลอกไปก่อนล้อหลอกแล้วก็ปาดเลย นิ่มๆไปก่อนครับไป ลากขามันมานี่เอามานั่งเก้าอี้ด่วนๆเลย เขาพลาดนะนี่ โดนไปแล้ว1เครื่อง เครื่องที่2สั่นอยู่ด้านหน้าเรา ด้านหน้าเราสั่น2เครื่องเลยครับ ผมว่าคนจากด้านขวาน่าจะวิ่งมาช่วยนะ อาจจะให้ทหารรับจ้างมาช่วยแน่นอน อะไรคืออาจจะแต่พูดว่าแน่นอนไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วปาดเล่นๆไง นักข่าวนี่ว่ามีนักข่าวด้วยเกมนี้ ไม่ค่อยดีนะ ตกเฟดวะไม่ตก โอเค ให้เขาพับไปก่อนครับเราจะบีบไปเขาเล่นอยู่ลายนี้เท่านั้นนะ แล้วเราก็ปาดแบบบลูทูธไป ง่ายๆ แต่เสียดายที่เขาไม่ตกเฟส2นี่แหละ อ๋อเด็กหายไปแล้วโอเค นักข่าวเจ็บแล้วผมว่าโอเคนี่มาแทน โอเค โอเค เอ้าเขาไม่โดนแผลสองเหรอ เอ๊ะผมไปตีคนโดนบนเก้าอี้ไง โอ้พลาดหนักแต่ไม่เป็นไรครับ ล้มแล้ว มอบเลยหรือเปล่า คุณเพื่อน ไปนอนด้วยกันเลย น่าจะล้มพร้อมกันนะเนี่ย คนนี้ตายแล้วครับไป สรุปคือบลิงค์นี่ผมแทบไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ด้านหน้าฮิวกันแล้วปาดไม่ให้ฮิวครับ ไล่พื้นที่ไล่พื้นที่ นักโทษก็ซ่อมเครื่องฟรีนะเนี่ย แต่ว่าผมได้คนไวอ่ะเครื่องไวไปก็ อาจจะไม่ทันนะ นักข่าวล่าสุดอยู่ในบ้านใหญ่ครับ ขออนุญาตเหยียบอันนี้ก่อนเอาเหยียบไม่ได้ อุ้ยสะบัดไม่โดน เอ้าเรียกเด็กไปไหนอะ ทีนี้ใครงงอะ โอเค อันแน่ทำอะไรอะพี่ ออกก่อนไหม ถ้าเครื่องนี้เสร็จ เครื่องบ้านใหญ่ก็เตรียมพร้อมเหมือนกัน อ้าวเครื่องบ้านใหญ่เสร็จแล้วไม่ค่อยดีอย่างนี้ ก็ไม่น่าพับไม้แล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่พับไม้น่าจะ ไม่โดนลมผมนะ ขอโทษเดี๋ยวเครื่องหน้าสั่น อีการ้องขวา แล้วผมปาดไปแล้วด้วยนะเสียไอ้ skill ฟรีเลย โอเค เกมนี้ก็เก็บสิ่งตามระเบียบแน่นอนครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดแน่ๆค่อนข้างมั่นใจแล้วมันยอมเลย ตีแบบบลูทูธเลย มานี่ กดยอมเลยละกัน โอ้โหเราก็เก่งเหมือนกันนี่หว่า Ripper เนี่ย โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ